你好，我叫 Khanusanan Wanmalee。
大家好，我叫นพรกระไว
你好，我叫สุพนัทจันทอุดม
你好，我叫จันยพรไหลกุล
你好，我叫นิติชาวัฒนพัฒน์你好，我叫สุนีนาเงิน
你好，我叫鲁正华ยิ้มเสิร์ต
今天我们也สามชุก 太好了，咱们去逛学。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตลาดสามชุกนะคะ ก็เป็นตลาดที่มีความเก่าแก่มาประมาณ ร้อย ปีนะคะ ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ตลาดสามชุกนี้นะคะ ได้รับสมญานามว่าตลาดร้อยปี ตลาดมีชีวิตชีวาค่ะ
มาเที่ยวสุพรรณอย่าลืมบ้านฉันกันนะน้องพี่ ตลาดริมน้ำแห่งนี้ก่อนเคยมีประวัติยาวนาน อำเภอสามชุก ชื่อเสียงระบือลือนาม คนแต่ครั้งโบราณต่างกล่าวขานเรียกว่าสำเพ็ง เที่ยวบึงละหารก่อนข้ามสะพานพรประชา ลงสะพานเลี้ยวขวา ผู้คนมากหน้าต้อนรับกันเอง ลองชิมของดีรสชาติอร่อยของเมืองนักเลง เดินชมตลาดสำเพ็งที่คงความเก่าบ้านเรายังมี
你好，
你好，
你好吗？
我很好，你呢？
我也很好。
你吃饭了吗？
我还没有吃，你呢？
我也还没吃。
那我们一起去吃饭吧。
你叫吃点什么？我吃面条。
我是面条。
你好，
你好，你买什么？
我要买可乐。
您要哪种？
多少钱？
二十吧。
给你。
给你。
ณตอนนี้ก็ถึงเวลาอันเป็นมงคลแล้ว ที่เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมตลาดสามชุก หรือว่าตลาดร้อยปีของเรานั่นเองครับเชิญทุกท่านมารับชมและติดตามได้เลยครับ
จำได้ว่าเขาเคยซื้อมาแล้ว
วันนี้ผู้คนก็คับคั่งจริงๆครับ อย่างที่รู้ดีกันครับว่าตลาดสามชุก นั้นเป็นตลาดที่สร้างมายาวนานกว่าร้อยกว่าปีครับนี่ประวัติอันยาวนานเมื่อก่อนเราเรียกสามชุกว่าสำเพ็งนะครับ อ่าแล้ววันนี้ จะมาพาทุกท่านมาเยี่ยมชมครับนี่ครับเป็นซอยสองของตลาดสามชุกครับ
ค่ะนี่ก็คือร้านขายของเล่นซอยนี้ถังกัว ร้านขายของเล่นนะคะถังกัวค่ะ ที่นี่ร้านขายยาค่ะเหยาฟาง
มีภัตตาคารค่ะ ฟานกวาด
ครับ และนี่นะครับ ร้านกาแฟครับ คาเฟ่เตี้ยน ร้านกาแฟนะครับ คาเฟ่เตี้ยนครับ
กล้องสวยว่ะกล้องแกมืด เออกล้อง
ถ่ายไปเซนเซอร์มันร้อน
นี่ครับร้านทองครับกินหางครับ กินหาง นี่ครับเป็นร้านขายแว่นตาครับเหยียนจินครับ เหยียนจิน
และสุดท้ายนะครับ ร้านขายของชำจ๋าหัวเตี้ยน จ๋าหัวเตี้ยนครับ และเราก็ได้จบ การเที่ยวชมตลาดสามชุกซอยสองแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ